พี่าะแม้ว่าทําไมหนูถึงหาเงินถึงไม่เหลือเลยค่ะยมเคยพิมพ์แบงใช้เองัตงแต่อดีตชาติอดีตชาติตอนนี้ยมได้ได้แบงค์พันจากใครยมเอามาส่องมั้ยก็ส่องบ้างเพราะว่าเขาบอกว่าระวังแบงค์ปลอมนะคะเขาบอกก็ยมเคยทําแบงค์ปลอมไว้่คะแต่ก่อนไม่เคยส่องค่ะเพราะเพราะว่ามีแบงค์ปลอมแบบนี่ยมทําไว้แล้วมันเหมือนมาก พอมาชาตินี้โยมมีเงินร้อยตอนอายุเท่าไหร่จำไม่ได้ค่ะสิบสามคยขอแม่แม่ให้มาร้อยหนึ่งซองอยู่นั่นแหละ <c oughs> แบงก <c oughs> ์ปลอมหรือเปล่าเราตั้งแต่ด้านเรื่อยมาจะมีแบงก์อะไรที่ได้มานะจะต้องส่องตลอดเพราะโยมมีกรรมจากโยมเคยร่วมกันพิมพ์แบงก์ปลอมใช้สมัยสงครามโลกครั้งที่สองโยมอยากหมดกรรมไหมอยากหมดค่ะโยมมีตังค์เก็บเท่าไหร่ไม่มีเลยค่ะ เยวมีตังเก็บนี่ก็มีในธนาคารกรุงเทพก็แค่ห้าร้อยเองค่ะมีมีห้าร้อยเองเหรอแล้วก็ให้เพื่อนคือเพื่อนเขาไม่สบายซื้อ,อยาให้เขากินก็สามหมืม่นยังไม่ได้คืนเลยค่ะเดี๋ยวไปถ่ายเอกสารน,นะ <c oughs> ถ่ายเอกสารเนี้ยแบงค์ร้อยถ่ายใบนี้ข้างหน้า <c oughs> แล้วอีกใบหนึ่งข้างหลัง <c oughs> แล้วอธิษฐานถ้าข้าพเจ้าเคยทำแบบนี้ตั้งแต่อดีตชาติขอให้ธนาบัตรเงินตาทุกใบที่ข้าพเจ้าเคยทำแบบนี้จงอโหติกรรมแก่ข้าพเจ้าแล้โยมส่งทางไปรษณีย์มานะส่งมาให้ไม่ชีแล้วไม่ชีจะเอาไปใช้ให้โยมแบงค์ร้อยสองแบงค์นะคะค่ะไม่ต้องเอาแบงค์จริงนะเอาแบงค์ปลอมลเดี๋ยวไม่ชีจะทำติดๆกันแล้วไม่ชีจะเอานับนับรวมๆไปให้พี่เพียรน,นับ จริงๆนะ,ะเขาจะได้รู้ว่าโยมหมดกรรมกับแบงค์ปลอมไปแล้วเดี๋ยวไม่ชีเอาเอาแบงค์ของโยมอะรวมไปในแบงค์ปึกแบงค์ร้อยเพราะไม่ชีจะต้องนับตังค์ที่โยมใส่บาทมาเนี่ยให้กับสำนักงานะจะมีแบงค์ร้อยแบงค์อะไรเนี่ยไม่ชีจะเอาแบงค์ปลอมของโยมโยมรีบส่งนะค่ะ,คะมีครอบครัวไหมไม่มีไม่ม,มีมีทักคนลงไหมไม่อยากมีค่ะ ทำจริงค่ะไม่อยากมีค่ะช่วยมีตักคนเถอะอายุเท่าไหร่โยมอายุเท่าไหร่ก็เกิดศูนย์สีค่ะเกิดศูนย์สี่ห้าสิบเอ็ดสิบเก้าสิบเก้าโยมระวังเด็กๆมารักโยมนะก็มีอยู่ค่ะแต่ก็ไม่สนใจ ยอมสองครั้งยอมสองครั้งยอมยอมมีแฟนน่นเหรอค่ะยอมกับไอเด็กเนี่ยสองครั้งเจอกันยังก็ไม่ได้ใส่ใจว่ะบางครั้งเขาก็พูดเล่นบ้างพูดจริงบ้างประมาณนี้วันไหนที่มันพูดเล่นบอกเอาเลยแต่เม่อซีหนูไม่อยากมีเลยนะคะยอมช่วยมียอมจะได้หมดกรรม ไม่ทีจะพูดให้ใครได้กันก็ไม่ได้นะมันเป็นบาปแต่โยมมัต้องเอากระเด็กสองคนไอ้สองครั้งคนนี้เขามีกรรมเรื่องคำพูดค่ะเขาจะเห็นผู้ชายแก่ที่เดินกับเด็กสาวเขาจะพูดว่าโอ้ยแก่ป่านนี้ยังไม่หมดตัณหาอีกใช่ไหมโยมค่ะก็เคยเคยพูดค่ะเนี่ยโยมต้องให้เด็กมันเอายมสองครั้ง เพราะว่าเขาก็คนแก่ก็เคยมาคุยลุนลามกับเราด้วยไงคะ่ะคนแก่มารวนลามโ<า>ยมเนี่ยค่ะโยมต้องต้องต้องยอมเด็กชื่ออะไรอะ่ะจําไม่ได้ค่ะในนี้มีเด็กๆม,มั้ยนนบอ,ยบอย่บอยไม่ใช่สตเป็กพี่ก็ร้อพี่เขาชอบเด็กขาว,ขาว คนตัดผมให้ก็ไม่ใช่พี่เขาไม่ชอบพี่เขาชอบแบบน้องเคนเนี่ยชอบเคนใช่ไหมคะก็ชอบเขาแสดงหนังค่ะแต่ไม่ชอบแบบเป็นแบบสู้สาวค่ะชอบดูเขาแสดงละครค่ะก็น่าแหลกก็ชอบเคนนั่นแหละก็ผู้พ่มารพ่มารช่วยได้เสียกับพี่เขาสักสองครั้ง มาเร็วพี่มีตังสองร้อยบะพี่ครั้งแรกกอดครั้งแรกร้อยหนึ่งนะกอดครั้งที่สองลวนลามพี่เขาอะลวนลามมาตอายุเท่าไหร่สามสิบสามพี่เท่าไหร่สี่สิบเก้าไม่ห่างกันเท่าไหร่โอเค คนนี้พอได้ไหมคนเนี้ได้อะะ <laughs> พี่มาร์ทพี่ครับผมรักลงหลงรักพี่มานานแล้วเอาไมให้พี่ครับผมหลงรักพี่มานานแล้วครับเอาพี่ตอบ พี่ตอบเลยพี่ก็รักน้องเหมือนกันพี่มาร์ทลวนลามลวนลามยังไม่แน่นพี่ก็ต้องกอดด้วยสิพี่ทำให้เหมือนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนพี่ผู้ชายแก่คนนั้นลวนลามแบบไหน มาจับมาก่อนธรรมดาไม่ได้ไดเลยไปตรงอื่นนะอ่า <c oughs> พี่มาร์ท <c oughs> แน่นแฟน <c oughs> ครั้งที่หนึ่ง <c oughs> จ่ายไปร้อยหนึ่งยมครั <c> ้ง <oughs> <c oughs> <c oughs> ที่สอง จับแก้มไม่ใช่กอด <laughs> จับแก้มพี่เขาเออจับแก้มบอกว่าพี่ครับ,บมผมจะมาอยู่กับพี่ได้ไหมครับ <laughs> เอาไหมเอาไหม่ไม่ไม่เฮ้ย <laughs> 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 จับให้เหมือนชูเทาา <laughs> อ่ะพี่ครับผมขอไปอยู่กับพี่ได้ไหมครับได้เลยค่ะ <c oughs> อีก <c oughs> <า>ร้อยหนึ่งสามถมารูดูเยนะ <c oughs> แบ่งปอมหรือเปล่า <c oughs> พี่โล่งไหมพี่รู้สึกโล่งใจไหมโล่งใจหมดกรรม <c oughs> ถธงพี่โล